ในวันที่ความจองหองของจอมยักษ์มาถึงขีดสุด กรุงลงกาที่เคยรุ่งโรจน์ดุจสวรรค์บนดิน กลับต้องเผชิญกับเงื้อมือของเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง หนุมาน ยอดวานรผู้ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนแห่งความโกรธเกรี้ยว ยืนนิ่งดุจศิลาอยู่กลางลานประหาร ทศกัณฐ์สั่งให้นำผ้าชุบน้ำมันมาพันหางของเขา และจุดไฟหวังจะมอดไหม้ทหารเอกของพระรามให้เป็นจุณ ทว่าพวกมันหารู้ไม่ว่า เปลวไฟที่พวกมันจุดขึ้นนั้น คือเชื้อเพลิงแห่งเพลิงทิพย์ที่จะแผดเผาทุกความโอหังให้วอดวาย วินาทีที่ไฟแตะปลายหาง พลังงานศักดิ์สิทธิ์พลันระเบิดออก เปลวเพลิงสีทองสลับน้ำเงินลุกโชนท่วมฟ้า หนุมานสะบัดโซ่ตรวนที่หลอมละลายทิ้งอย่างง่ายดาย เขากระโจนขึ้นสู่ยอดหลังคาทองคำด้วยความเร็วที่ตาเปล่ามองไม่ทัน ทุกก้าวย่างของเขาคือมรณะ ทุกที่ที่เขาสัมผัสคือทะเลเพลิงที่ไม่มีวันดับสลาย เหล่ายักษ์ผู้ขลาดกลัวพยายามตักน้ำมาดับไฟทิพย์ทว่ายิ่งสาดน้ำลงไป เปลวเพลิงกลับยิ่งขยายตัวราวน้ำมันราดลงบนกองไฟ ปราสาทมุก ปราสาททองที่เคยประดับประดาด้วยอัญมณีล้ำค่า บัดนี้เริ่มหลอมละลายกลายเป็นหยดลาวาสีแดงฉานไหลนองไปทั่วทั้งเมือง เสียงกรีดร้องของเหล่ายักษ์ที่หนีตายดังระงมไปทั่วราชสำนักที่เย่อหยิ่ง ท่ามกลางควันไฟสีดำที่บดบังแสงอาทิตย์ หนุมานร่ายรำไปตามยอดตึก ดุจเทพเจ้าผู้พิพากษาโลก ความพินาศนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือผลกรรมที่ลงกาต้องชดใช้ด้วยความย่อยยับ เมื่อท้องฟ้าถูกอาบด้วยสีแดงของเพลิงพิโรธ หนุมานหยุดยืนนิ่งอยู่บนจุดที่สูงที่สุดของกรุงลงกา มองลงมายังมหานครที่บัดนี้กลายเป็นเตาเผาศพขนาดมหึมา เปลวไฟทิพย์ค่อยๆมอดดับลง เหลือไว้เพียงซากปรักหักพังที่เป็นสีทานทมิฬ และความเงียบสงัดที่น่าพระพรึงกลัว ความรุ่งเรืองของยักษ์ถูกลบหายไปในเวลาเพียงชั่วยาม นี่คือคำเตือนจากสวรรค์ว่า ไม่มีอำนาจใดจะยืนยงอยู่เหนือธรรมะได้ และความพิโรธของเทพเจ้านั้น รุนแรงเกินกว่าที่ใครจะรอดพ้นไปได้ในกองเถ้าถ่านแห่งความพินาศนี้
เรื่องราวในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สนุกถูกใจกันหรือเปล่า
ถ้าอยากฟังเรื่องราวจากตำนาน หรือนิทานพื้นบ้านไทยภาคต่อ อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
ทุกการไลค์และ Subscribe คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราสองคนค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ